โซฮอล์เก้าห้าเต็มถังครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่รับชมบิดหมดถังอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานครับ คลิปนี้ ผมได้ Bajaj Dominar สี่ร้อย มารีวิวบิดหมดถังให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันครับผม ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าคลิปนี้เนี่ย ถ้าสังเกตรถจะเยอะมาก ไม่ใช่ช่วงโควิดนะครับ อ่าก็อยู่ในช่วงโควิด แต่เป็นช่วงเดือนตุลาที่ผ่านมานะ คือดองไว้นานไปหน่อย คือประเด็นคือผม ผมอัดคลิปแล้วเนี่ย เสียงมันไม่เข้าไมค์ในหมวกกันน็อก เนี่ยระหว่างทางเนี่ยผมก็พูดไปเรื่อย แล้วก็พอขี่เสร็จถ่ายเสร็จ อ้าวเสียงไม่เข้าไมค์ ก็เลยมาอัดเสียงเพิ่มเติมนะครับ ทีหลัง ก็เดี๋ยว เดี๋ยวลองมาดู top speed กันก่อนดีกว่าว่าเจ้า Dominar สี่ร้อย คันนี้จะได้ประมาณที่เท่าไหร่นะครับ ก็ลองดูไปพร้อมๆกันครับ ทั้ง จี พี เอส แล้วก็บนเรือนไมล์เนาะ ก็มีต่างกันอยู่บ้าง ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บนเรือนไมล์ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ จี พี เอส นะครับ เดี๋ยวมีอีกท่อนหนึ่งเดี๋ยวลองดูเต็มๆว่าได้ประมาณไหน ท่อนนี้เลย เสียงลมเยอะนิดนึงนะเพื่อนๆ เพราะว่า เอ่อ เสียงมันเข้าที่ กล้อง ไม่ได้เข้าที่ไมค์ในหมวก เพราะฉะนั้น ลม มันจะเข้ามาเต็มๆเลย เพราะกล้องอยู่หน้าหน้าหมวก Top speed หนึ่งร้อยหกสิบ ใช่ไหม เมื่อกี้เห็น หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ละ ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บน จี พี เอส บนหน้าไมค์ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ก็ถือว่าไมค์อ่อนนะ แต่ก็ ไม่ได้อ่อนจนน่าเกลียด ก็ มาต่อกันที่สเปครถครับ สเปครถจะ มีอย่างนี้ ตัวเครื่อง ใช้เครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบสาม ซีซี สี่สิบ แรงม้า สามสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ หก สปีด มี slipper clutch ให้ อ่า ราคา นี่ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เท่านั้น ทุกคนราคามันดี ถูกมากสำหรับรถคลาสสี่ร้อยนะ แต่ว่า มีสิ่งหนึ่ง ที่โดมิน่าอาจจะ สู้ใครไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ใช่สู้ใครไม่ได้ เป็นข้อสังเกตดีกว่า นะครับ ก็คือเรื่องของ น้ำหนักตัว น้ำหนักตัว หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโล หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเนี่ย เท่าเท่ากับ ตัวพันเลยนะ หนักเท่าเท่าตัวพัน แล้วก็ ตัวรถเนี่ย จะมี crash bar มาให้ นะครับ ที่ด้านข้างซ้ายขวา ซึ่งตรงนี้มีประโยชน์มากๆ เวลาถ้าสมมุติเราล้มแปะเนี่ย ถ้าไม่มี crash bar ไว้กันล้มอ่ะ ผมว่าแฮนด์น่าจะงอเนี่ย crash bar ผมว่าแฮนด์น่าจะงอ เพราะรถ ค่อนข้างหนักพอสมควร นะครับ แล้วก็ ประเทศอินเดียเนี่ย เขาเป็นประเทศอุตสาหกรรมเหล็ก เขามีเหล็กมาก มีเหล็กเยอะมากๆ แล้วก็ราคาถูก เพราะฉะนั้นเขาเลยเอาแร่ แร่เหล็ก นะครับ มาใช้กับรถของเขา ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แล้ว ผมมองว่า ถ้ามีสำนักแต่งไหนเนี่ย เอาไป แต่งให้แรงเนี่ย ผมบอกเลยว่าน่าจะแรงพอสมควร เพราะว่าเครื่องยนต์ที่ให้เนี่ย ให้มาถึง สามร้อยเจ็ดสิบสาม ซีซี เท่า เค ที เอ็ม Duke สามเก้าศูนย์ เลยนะ แล้วสิ่งที่เหนือกว่าเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่เหนือกว่า สิ่งที่เป็นจุดเด่นเนี่ย คือเขาให้หัวเทียนมาถึงสามหัว ไม่รู้แหละว่าจุดระเบิดยังไงจะ โอเวอร์แลป ต่างกัน เสี้ยววินาทีระดับไหนไม่รู้แต่ให้มาสามหัวคือ แน่นอนเผาไหม้หมดนะครับ แล้วก็ อย่างตอนที่ผมขี่อยู่เนี่ย น้ำมันที่ใช้ก็น้ำมัน แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะ ก็ ผมมองว่าก็ ก็เผาไหม้หมดจดนะ เพราะอย่าง เอาพูดเลยว่า ผมลอง สตาร์ทแล้วก็ ยืน ยืนพยายามสูดกลิ่นแล้วกันเช็คตัวเองเป็นโควิดหรือเปล่า คือได้กลิ่นนะแต่แบบ กลิ่นมันสะอาดอะ เออ ใช้ได้ แล้วก็ พวกเบรกที่ให้เนี่ย จริงอยู่ว่าน้ำหนักตัวเขาเยอะนะบางคนอาจจะกลัวเฮ้ยจะเบรกอยู่หรือเปล่าเบรกอยู่ครับ เพราะว่าให้ จานเบรกขนาด สามร้อยยี่สิบมิล ซึ่งใหญ่นะใหญ่มาก แล้วก็มี เอ บี เอส ให้หน้าหลัง ปั๊มเบรกให้เป็น Radial Mount สี่ pot นะทุกคน เป็นของ Bybre Bybre เนี่ยเป็นบริษัทลูกของ Brembo ที่อยู่ประเทศอินเดีย นะครับ สายน้ำมันเบรกให้สายถักมา อันนี้คือข้อดีมากๆ เกียร์นิ่ม หกเกียร์ เกียร์นิ่มหมดเลยนะครับ ทุกเกียร์ ถ้านั่งคนขี่ ค่อนข้างดี ค่อนข้างสบาย แต่คนซ้อนเนี่ยผมลองให้แฟนซ้อนแล้ว คือ อาจจะเล็กไปนิดนึง แต่ว่าถามว่านั่งดีไหม ผมว่า คือไม่แย่ ไม่แย่ ค่อนข้างดี ค่อนข้างดีเลยแหละ นะครับ แล้วอย่างวันนี้เนี่ยผม ผมอ่านคอมเมนต์นะ ก่อน ก่อนจะมาอัดคลิปเสียงใส่ในคลิปนี้อีกทีเนี่ย มีคนถามใน YouTube ว่า พี่พักทุกๆกี่โล พักทุกกี่ชั่วโมง ผมบอกเลยว่า ผมขี่บิดหมดถังเนี่ย ผม ไม่พักเลย ผมยิงยาวรวดเดียวเลยตั้งแต่คลิปแรกนะครับ อี พี แรกก็ Harley สี่สิบแปด อี พี สอง ก็เป็น จี พี เอ็กซ์ นะครับ Demon ตัว จี อาร์ สองร้อย นะครับ ก็ไม่พักเลยยิงยาวยาวๆเลยครับ คลิปนี้ก็เช่นกันผมก็ยิงยาวเหมือนเดิม ก็ อยากเขาเรียกว่าอยากให้ ได้มาตรฐานของตัวเองอะครับ คือ จะกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่ สองชั่วโมงครึ่ง สามชั่วโมง คือ คือถ้าทนได้ผมทน คือรถอะมันทนไหว แต่ผมเนี่ย ยอมรับครับว่า มันก็เหนื่อยนะ แต่ว่าทุกครั้งที่ขี่มอไซค์เนี่ย ผมก็มีความสุขนะ มัน มันเหมือนได้ มันได้ ผ่อนคลายนะ ถ้าขี่เรื่อยๆนะ ไม่ใช่ขี่เร็วแบบว่าหวดแม็กเต็มเต็มแม็กเต็มแบบความเร็วของเขาตลอดก็อันนั้นเหนื่อย แต่ถ้าขี่ไปเรื่อยๆร้อยร้อยยี่อะไรแบบนี้ก็ ถือว่า มันมันก็ได้พักสมองครับ บางครั้งอยากอยากขี่ไปแบบ ไร้จุดหมายก็มีนะ แต่ก็ ยังไม่มีโอกาสได้ทำคลิปอะไรประมาณนั้น เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูกันก่อนดีกว่าว่าผมจะขี่ไปถึงไหนเนาะ แล้วก็ ฝาก ติดตามกันด้วยนะครับตอนท้าย ตอนนี้ก็ เริ่มบิดไม่ขึ้นแล้วครับ สังเกตได้จากข้อมือผมฝั่งขวานะครับที่พยายามเติมคันเร่งแล้ว รถบิดไม่ค่อยไปนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง โรงเรียนบ้านหนองชุมแสงอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์เนาะ ก็เดี๋ยว ลองมาดูครับว่า จะวิ่งได้กี่กิโลเนี่ยตอนนี้คือเนี่ยบิดไม่ขึ้นละ พอบิดไม่ขึ้นผมก็ ทำการปิดออฟรันนะครับ จะได้ไม่ต้องให้ปั๊มติ๊กทำงาน เนาะหลายๆคนเป็นห่วง ก่อนหน้า อี พี ก่อนหน้านะครับว่าปั๊มติ๊กมันจะเสียเร็วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ อันนี้ผมก็บ่นไปเรื่อยครับว่า มีศาลาเหมือน อี พี แรก เดี๋ยวดู ได้กี่กิโลนะครับ ทำไปได้ สองร้อยแปดสิบสองจุดสอง กิโลเมตร ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมขี่มาจาก กรุงเทพปั๊มน้ำมันตรงที่ผมเติมเนาะปั๊มปตท.แล้วก็ ขี่จากปั๊มปตท.เนี่ย มาจนถึงตรงเนี้ยอยู่เข้าเขตอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ วิ่งได้ระยะทางทั้งหมด สองร้อยแปดสิบสองจุดสอง กิโลเมตรก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่าถังน้ำมัน สิบสาม ลิตร กับระยะทาง สองร้อยแปดสิบสอง จุดสอง กิโลเฉลี่ย ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรลิตร แสดงว่า เอเวอเรสต์บน หน้าจอ เรือนไมล์ของเขาที่แสดงผลว่าเรา เราขี่ด้วยค่าเฉลี่ยที่ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยก็ค่อนข้างเที่ยงตรง ก็ประหยัดน้ำมันพอสมควร ถามว่าทำไมผมถึงบอกว่าประหยัดน้ำมัน เพราะผมขี่ไม่ได้ขี่แค่ ร้อย ร้อยยี่ แต่ผมขี่ยืนพื้นร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ บางช่วงก็ร้อยยี่แหละ แต่ว่า ถ้าทำความเร็วได้ผมก็จะทำความเร็วนะครับ Dominar สี่ร้อย คันนี้ อาจจะเป็นข้อสังเกตแล้วกัน คือเรือนไมล์ กับ หน้าจอแสดงผลทริปกับบอกเกียร์เนี่ย ไม่ได้อยู่ที่เดียวกัน ไอ้บอกความเร็วกับวัดรอบเนี่ยอยู่ข้างบน แต่ว่าบอก อ่าระยะทางที่วิ่งไปเนี่ยอยู่ข้างล่างกับบอกตัวเลขเกียร์เนาะอยู่แถวๆถังน้ำมัน ซึ่งเวลาขับขี่เนี่ยถ้าก้มมา จะรู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ ก็อันนี้ สำหรับคนที่ ขี่รถแล้วติดดูไมล์ อาจจะต้องปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนนิสัยการขับขี่เพื่อไม่ให้เราเนี่ยติดดูเรือนไมล์มากจนเกินไป นะครับ แล้วก็ฝึกความคุ้นเคยคุ้นชินกับรถ จะได้ไม่ต้องดูว่าตอนนี้เกียร์อะไรใช้เกียร์อะไรอยู่ ในส่วนของการขับขี่ ผมว่าเป็นรถที่ขับขี่ค่อนข้างดีใช้งาน ดี แรงบิดดี top speed ผมขี่ได้หนึ่งร้อยหกสิบ ช่วงล่างดี ระบบเบรกดีให้เบรกไบเบอร์ไบเบอร์เป็นบริษัท ลูกของแบมโบที่ไปเปิดโรงงานที่อินเดีย ผมรู้สึกว่า bajaj ทำรถดี ให้ของมาดี อย่างเช่น ปั๊มเบรกให้ไบเบอร์ใช่ไหม สายสายน้ำมันเบรกอ่ะก็ให้สายถักมานะ ให้ของดีมาเลย แล้วก็ ระบบ เอ บี เอส มีให้จานเบรกจานหน้าสามร้อยยี่สิบมิลถือว่าใหญ่พอสมควร ก็จะมีในส่วนของน้ำหนักน้ำหนักตัวของ Dominar สี่ร้อยเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสี่กิโลกรัม กับ รถขนาดสี่ร้อยซีซีผมว่าน้ำหนักมันเยอะ แล้วก็ ด้วยความที่น้ำหนักเยอะเขาก็มี crash bar มาให้ เพื่อที่ว่าอ่ะเวลา ถ้าสมมติเผลอล้มล้มแปะเนี่ยอย่างน้อยมี crash bar ช่วยไว้น้ำหนักตัวทั้งหมดเนี่ยจะที่เอ็นไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งเวลาแบบล้มแปะ จะได้ไม่สร้างความเสียหายกับตัวรถมาก แล้วก็ลักษณะท่านั่งผมพูดเลยผมไม่เหนื่อย ผมไม่เหนื่อยเลย เป็นรถที่ขี่แล้วนั่งสบายมากๆสำหรับคนขี่นะแต่คนซ้อนเนี่ยเท่าที่ผมให้แฟนผมลองนั่งเนี่ยคนซ้อนอาจจะ เขาเรียกอะไร เบาะเล็กไปนิดนึง เบาะเล็กสั้นไปนิดนึง อาจจะไม่สะดวกคนซ้อนมาก แต่ก็ไม่แย่ไม่แย่ แต่สำหรับคนขับเนี่ยคือพูดเลยว่าออกแบบมาให้คนขับขี่ได้สบายมากๆเป็นข้อดีที่ผมรู้สึกว่า ทำให้เราไม่เหนื่อยล้าลดการเหนื่อยล้าในการขับขี่ถ้าใครที่สนใจ รถราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในคลาสสี่ร้อย ที่ไม่แพงเลย service ก็ถูก ขับขี่ดี แรงบิดดี torque เยอะ ผมว่า Dominar สี่ร้อย ตอบโจทย์พอสมควรนะครับ แล้วก็เรื่องดราม่าต่างๆ รถอินเดียอย่างงู้นอย่างนี้ ผมบอกเลยรถอินเดียคันนี้ดีกว่าที่หลายๆคนคิดแน่นอน เชื่อผม ผมขี่แล้ว ผมขี่จนหมดถังเลย จนบิดไม่ขึ้นเลย สำหรับคลิปนี้ต้องฝากไว้ด้วยครับกับ Channel ShowMocyc กับบิดหมดถัง อี พี สาม อี พี นี้ ยังไงฝากกันนิดนึงครับสำหรับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ ทุกช่องทางไม่ว่าจะ Facebook YouTube นะครับ ผมก็จะพยายามหารถมาให้เพื่อนๆได้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้กลับบ้านละขอบคุณมากครับ